กฎหมายง่ายจังแค่ฟังก็เข้าใจโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนเด็กในท้องแม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกไหม
สวัสดีค่ะคุณเจ้าหน้าที่ ฉันมีปัญหาเรื่องของการรับมรดกมาปรึกษาค่ะ คือฉันกับสามีเนี่ยอยู่กินด้วยกันมาจนตอนนี้เนี่ยฉันตั้งท้องได้ห้าเดือนกว่าแล้วค่ะ แต่ว่าสามีก็มาเสียชีวิต พ่อแม่พี่น้องฝ่ายสามีเนี่ยกำลังจะแบ่งมรดกของสามีฉันอยู่ค่ะ ฉันก็เลยอยากจะถามว่าฉันหรือว่าลูกในท้องเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้รับมรดกของสามีไหมคะ
แล้วคุณกับสามีได้จดทะเบียนสมรสกันไหมคะ
ไม่ได้จดค่ะ แต่ว่าชาวบ้านเขารู้เขาเห็นนะคะว่าฉันน่ะอยู่กินจนตั้งท้องกันเนี่ยค่ะ และเขาก็พาฉันไปฝากท้องไปตรวจที่โรงพยาบาล จ่ายค่ายาให้ทุกเดือนเลยนะคะ
อืม ในกรณีนี้ถือว่าสามีของคุณได้รับรองคุณเป็นภรรยา แล้วก็ยอมรับว่าเด็กในท้องเป็นลูกของเขา ถ้าเด็กคลอดแล้วก็อยู่รอดภายใน สามร้อยสิบ วัน ลูกของคุณก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกสามีค่ะ
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ด้วยความยินดีค่ะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรมหนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้